ข้างล่าง
ไม่พัน
เอ๊ะ ไหวป่ะ
20
แม่งยัง แม่งยังอ่ะ
แค่
แมงแคงนั่นยังไงนี่
กิโล
อ๋อ ปิ้งไก่ขายเท่าไหร่ ฮะ
5,000
ปิ้งไก่5,000
หล่อบ่
เอาอันหนึ่ง
10,000
ได้เข่านี่ไอ้
อันใดนี่เอาอันเกี้ยมมา
ป้าอยู่กันไหนโอ้ยเก่งเลย
ฮะ
ก็แบบได้แบบที่บ้า
ไป
เอานี่แหละ
ซื้อน้ำบ่ จิรอจิรอแมงแคงเด้อ ซื้อน้ำปองน้ำดื่มบ่
แม่งนี่ขายเท่าไหร่
อันใด
ไม้เท่าไหร่
ไม่น้ำสองไม้5,000บ่
ไม้เดียวเท่าไหร่
ปิ้งไก่ปิ้ง 5,000
เดียว
ฮะ
เข่าบ่
ไม้เดียวเท่าไหร่
2,000
2,000
แล้วเงินลาวเอา2,000เอา
นี่บ่แม่นบ่
จ้ะ
เอิ้นหยังแม่งหยัง
ฮะ
แม่งหยัง
แมงแคง
แมงแข้ง
พันเหรอ
แมงแข้งบ่ อ๋อแมงแข้ง แมงแข้ง นี่เขาซื้อมาครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ จากที่
ปิ้งไก่ลาดเด้อซื้อบอ
ตรงนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ ตรงนี้บ้านใดครับซื้ออย่าง เมืองอย่าง
พลาน
ฮะ
พลาน
พลาน
จ้ะ
เมืองพลาน บอกเมืองพลานนะครับถาม นี่เอิ้นยังไงเขาเอิ้นยัง
แมงแคง
แมงแคง
จ้ะ
แซ่บบ่
แซ่บ อร่อย
ก็เคยกินจากเทือ ไม่เคยกินนะครับเดี๋ยวจะลองกินดู นะฮะว่าเป็นยังไง แมงแคงฮะ
เปิดวาซาบิ
ฮะ เหมือนวาซาบิ โอ้ย่านแล้ว
อร่อยเด็ดปีกมันออกแล้วก็กินเลย
อ๋อเด็ดปีกเหรอ
จ้า
ต้องเด็ดปีกก่อน
จ้าเด็ดปีกก่อน
อ๋อเขาบอกเด็ดปีกก่อนขานี่เด็ดบ่
เด็ดจ้าเด็ดหัวมันทิ้งเลย
เด็ดหัว
กินทั้งหัวเลยก็
ฮะ
จะกินทั้งหัวก็ได้นะอร่อยนะ
เหรอ กินทั้งหัวแล้วมันจะรสเป็นยังไง
เผ็ดค่ะ
เผ็ดเหรอ
เผ็ดเหมือนวาซาบิไง
เหรอ อ๋อเขาบอกกินทั้งหัวรสจะเผ็ดมันวาซาบิ ชักไม่กล้าละ ลองดูอย่างนี้แล้วก็ มีขา นะฮะ ลองดูนี่ครับปีกออกมาเป็นอย่างนี้ ปีกมันแผ่มันเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกให้เด็ดปีกทิ้ง ผมจะเด็ดปีก
ครับข้างในก็เป็น เนี่ยครับรสชาติจะออกมันๆหน่อยนะครับก็มีซ่าๆลิ้นนะครับแปลกบอกไม่ถูกครับทานแล้ว มันเป็นความไม่คุ้นเคยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทานตรงไหนแล้วเขา พูดขู่เอาไว้นะครับ <laughs> ว่ามันจะแบบรสแสบแบบวาซาบิผมก็เลยไม่ค่อยกล้าทานเท่าไหร่